เป็นคนมีร่องแก้มอยู่แล้ว ฉีดโบกรามรู้สึกว่าแก้มหย่อนและร่องชัดขึ้น อยากฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาจะช่วยดึงแก้มที่ห้อยกับร่องแก้มได้ไหมคะ เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ เวลาที่เราฉีดโบกรามไปแล้วเรารู้สึกว่าแก้มมันหย่อนขึ้นร่องแก้มมันชัดขึ้นน่ะ นั่นเป็นเพราะว่าผิวเรามีความหย่อนคล้อยตั้งแต่เดิม ตั้งแต่แรกอยู่แล้วทำให้พอเวลา volume ด้านหลังมันน้อยลงอะค่ะ ผิวมันก็จะตกลงตามแรงโน้มถ่วง เวลามันตกลงอะมันไม่ได้ตกลงในแนวดิ่งนะ มันตกลงในแนวแบบเนี่ยเข้ามาด้านในแบบนี้ ร่องแก้มเราเลยชัดขึ้น บางคนหนักๆหน่อยก็จะเห็นเป็นร่องน้ำหมากชัดขึ้น อันนี้คือสาเหตุที่หนึ่ง สาเหตุที่สองคือเรื่องของ volume loss เวลาอายุมากขึ้นอะ volume มันจะ loss อยู่แล้วทั่วหน้า จุดที่สังเกตได้ชัดๆนะก็คือบริเวณหน้าแก้มหรือว่า mid face มันจะมีความลึกแล้วก็บุ๋มลงไป กลับมาที่คำถามนี้นะว่าถ้าเกิดฉีดโบกรามและแก้มห้อยร่องชัด แล้วถ้าเราไปฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาเนี่ยจะช่วยดึงแก้มขึ้นได้ไหมคำตอบคือช่วยได้ส่วนหนึ่งนะ แต่มันจะต้องไม่ใช่การเติมบริเวณใต้ตานะ ต้องเป็นการเติมบริเวณ mid face ค่ะ เพื่อแก้ไขเรื่องของ volume loss ซึ่งเป็นสาเหตุข้อที่สองที่อังพูดไปเมื่อกี้ แต่อย่างไรก็ตามถ้าเกิดว่าเราแก้เฉพาะปัญหา volume loss อย่างเดียวอ่ะ มันก็จะยกได้ระดับหนึ่งนะ เพราะว่ามันยังเหลืออีกสาเหตุหนึ่งก็คือเรื่องของผิวหย่อนคล้อยที่เรายังไม่ได้แก้ไขนะคะ การแก้ผิวหย่อนคล้อยเนี่ยก็มีได้หลายวิธีนะ การทำกลุ่มเครื่อง ไฮฟูก็ได้ หรือว่าจะเป็นกลุ่มฉีดพวกคอลลาเจน biostimulator ก็ได้ค่ะ สรุปอีกรอบนะคะ ถ้าเกิดว่าฉีดโบกรามแล้วมีปัญหาแบบผิวดูหย่อนขึ้น ร่องแก้มดูชัดขึ้น แก้ยังไงมีสองสาเหตุนะ หนึ่งคือแก้เรื่องผิวหย่อนไปทำ ไฮฟูหรือว่าไปฉีดกลุ่มกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะ สองนะ เรื่องของ volume loss สามารถแก้ได้โดยการฉีดฟิลเลอร์นะคะ บริเวณ mid face ได้ค่ะ